สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยายน้ำเนาะค่ะเนาะพามากินตำซั่วขนมเส้นเนาะค่ะเนาะใส่กากหมูใส่หมากกระถินเนาะค่ะเนาะใส่ผักกระถินในมันเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมามาแซ่บๆนำกันคึดอยากเนาะค่ะเนาะ อืมน้ำลายแตก ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายน้ำด้วยเด้อค่ะ อืม แซ่บบ่ อุ๊ย บีบตาเด้อ พี่น้องเอ้ย อืม Oh, it hurts so much. ไปบอกคนนู้นใส่ตะเกียบ ไปบอกคนนู้นใส่ตะเกียบ
Me?
มันก็เจ็บมันสั่นแหละ อืม
I think I did that. Remember.
But you don't with it. อืม แบบนั้นพี่น้อง มันไม่รัดผมเหรอ อืม แบบนั้นพี่น้อง หยิบมันครับ หยิบอ่ะ แดดออกได้ดีก่อน สิตากสิ้น แบบให้พี่น้องมาได้มากินด้วยกัน กินข้าวบ่ายเนาะค่ะ อยู่บ้านเฮาก็สิค่ำแล้วล่ะ สองทุ่มกว่าแล้ว บ้านเฮาเมืองไทย In two o'clock or three nine o'clock at night สองทุ่มสามทุ่ม อืม แซ่บมาก อืม
เอ้ย
<laughs> แซ่บบ่ ไปล้างมือ ล้างเอาออกมันแซ่บ
กดใช้
กดได้
Wow, that's beautiful.
แก้วมันแตกมันจะลุก ระบาดมือ
I was emptying the um, squad
อืม
from one bin to another,
อืม
and then there was broken glass in there.
โอ้
I was doing it too quick, and then I didn't realise it until I started seeing it.
Next time be careful.
I was by myself, so I wanted to get out. Because
เฮ็ดงานต้องระวังเนาะค่ะ บ่ระวังก็เจ็บตัวเถอะเข้าใจ อือฮึ ก่อนสุด เน้นก็ยากเหรอนอนบ่ มันบ่มีแห้งบ่
Hey, fine. We didn't sleep sleep here because mum did it. He kept barking.
You sleep with me last night.
Yeah, and then normally he comes over to my room and sleeps in it. But he's barking. So I barely slept. Oh. Mm-hmm.
อะไร กินไปกับห้องอ๋อ หืม เบิดก่อนโอเค พอ พอหนูว่า อั่น เฮ็ดงานหลาย นอนฝันเห็นแต่คนป่วยเนาะเจ้า <laughs>
แมวห้อง มันจะหัวได้เวลาแม่หนูนอน ฮ้องไห้ เว้ากับตีคนเด้
เบิ่งคนป่วยเนาะค่ะ เบิ่งคนป่วย ไปเห็นแล้วก็เหลือโตนเพิ่น กลับมาบ้านแล้วก็คิด คิดนำ
มันเอาสอน
อื้อ เบิ่งไปเบิ่งมาก็เหลือโตน คักกว่าเราอีกเดะพี่น้องเอ้ย เหลือโตนคัก แซ่บแรงพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอด มันแดงสิส้นแก้วก็พอหนูนะ
อืม คือเรื่องหมายพระออนเดอร์
อืม <laughs> ค่ะคุณลูก
โอ้ยแม่มึงต้องไป
แต่เสร็จแล้วก็กดน้ำข้าวเดี๋ยว
โอ้
พาเดินมี่ อืม ก็แบบ อืม กากมันเต็มปาก เห็ดจูรูอยู่
อืมหัวเราะยี่นั่นละลูกอยากไปแล้วได้เนี่ย
อ่ะค่ะ ลูกอยากไป คลิปนี้ก็บ่มีอีหยังหลายเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ยายน้ำก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเนาะกับน้องโอ้กับน้องจัสมินเนาะค่ะ ตำซั่วข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะใส่อันผักกระถินเนาะค่ะเนาะกับอันกากหมูกับผักนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะแซ่บแฮงค่ะแซ่บหลาย ค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายน้ำกับน้องจัสมินแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดอยากเป็นลูกเขย รอก่อนเด้อค่ะ
บ่เอาดอก
บ่เสีย ค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะเว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะเนาะยายน้ำฮักพี่ฮักน้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ